ขาดขาดกันเกินแน่กันจะถือจะซ่ากันเด้อพี่น้องเด้อ ว่าได้ขึ้นไปที่โดนไหม8 ปี 9 ปีแล้วเนาะ เนี่ย
บอกเป็นอย่างทุกคนทุกคนพร้อมล่ออ้ายกลับมาครับผมทุกคนรอการกลับมาของพระเอกตั้มต้องรักนะครับผม
เดี๋ยว ครับผมเมื่อนั้นว่าแต่ไอ้มือซ้อมไหม
ว่า
มันเป็นอย่างยางตายที
ยางตายไฟออก
เฮียแตกเฮียแตกพี่น้องเอ้ย
ครับผมพบพ่อกันครับช่วงล่ำเลียงต่อก่อนกับพระเอกตั้มต้องรักมือนี้สิ
ครับผมสำหรับช่วงนี้ครับ
รับบทเอียงถาฟัง
เอาเดี๋ยว
ในช่วง
ไม่ช่วงนี้ไม่ได้อยู่นี่ไหม
เอา ได้ยังไงอี
อ้างแต่ว่าวงเจ้าของสิขึ้นย้ำไหนก็ขึ้นเนาะพ่อ
ค อยอายเป็นอยู่ได้พอ เนี่ยอีกแล้วขอบคุณครับ
ยัง ยังไม่เห็นเป็นคน
ผู้บ่าวโรคจิตพ่อลองว่าเอา
ยังก่อน
ผู้บ่าวโรคจิต
มันโรคจิตเส้นไหม
เอา ครับผมว่า
กลับมาตัวลูกไส้ว่าจังเทียผมมาในเนาะเอ้าคือยังยางเพิ่นมาคือเป็นยางสิเนาะ เวทีบ่ดีเวทีบ่ดี
คนขาบ่ดีแต่ไหนเนาะ
ฮะขาบ่ดีดิ
ครับผม
ไม่
ตั้งแต่ตอนพุ่นลาตั้งแต่
สร้างว่าขาบ่ดีเลยบัด ก็บ่เห็นคือดาบสอเนี่ย
ฮะ
แล่นซุมือแล่นซุมือนี่ออกกำลังซุมือขาดีเลย
โอ้ยใจผมอยากเรียนอะไรอยู่คือกันล่ะครับ
เอา
เรียนอยากว่าได้พ่อ29เพราะว่าเข้ารถลมลงหัน นี่ตั้ง
ตั้มต้องรักกระซ้ำดาบสองล่ะ
ครับผม
บ่ให้ขึ้นเวทีเห็นบ่ ดาบสอกับอันไปอยู่วงไงเขาบ่ให้ขึ้น อันมานี่ได้ขึ้นรถมันได้สนุก เห็นบ่ล่ะวงนี่เขาเลยได้ขึ้น
ออกดูดูได้หรอนี่อ้าย
ก็ย้อนมันจังมาอยู่นี่ย้อนมันออกดูเนี่ยมันได้
ก็ให้ออกกระเทียงออกก็นี่มีอ้างแต่ว่าวงเจ้าของเงินครับ
ก็เลยมาต้อนรับลูกชาย ลูกชายมาอยู่นำ
เอา แต่ถือว่าคำว่าเมื่อนี้สำหรับผมเป็นน้องไม่ที่สันนะ บอกมาอยู่วงไม่กับสำหรับผมเป็นน้องไม่ที่สันนะ
วาย
เอาเป็นน้องไม่อีหลีตะเนาะ
น้องไม่ดีเหรอเบิ้ง จะยืนได้โดนเมื่อวานเพียงว่า อันนี้ซ้ำหัดยางพี่น้องซ้ำร็อกในซ้ำหัดยางเลย
ครับ
เพราะว่าหนึ่งเศร้าป่วยไหม ป่วยบ่ก่อนยังป่วยอยู่ดิ
ก็ได้รักษาต่อเนื่องล่ะครับผม <laughs> บอกว่าได้ดอกแนวโมนี่
ไปกินยาซ้ำดาบสัวละกัน
ครับ
ว่ากินยาเฮ็ดงานไม่ได้ดอก
มันบอกว่าถึงที่โรคไข้ไข้เจ็บโรคเปล่าเนาะ
เอาพี่น้องครับฝากให้ตั้มต้องรักดูแลตั้มต้องรักจากคนเด้อพระเอกในดวงใจพี่น้องพระเอกในตำนานของประถมบันเทิงศิลป์ก่อนที่ก้าวไปสู่วงประถมบันเทิงศิลป์ก็
ครับ
ยืนยัดอยู่วงน้อยกัน
ครับได้ครับ
ให้เพิ่นได้เห็นว่าตั้มต้องรักยังทำงานได้ยังเฮ็ดงานได้เหมือนเดิมยังรับใช้พี่น้องได้อยู่
นะครับ
ให้เพิ่นมั่นใจแล้วจังค่อยไปประถมบันเทิงศิลป์ตามคำเรียกร้องของแฟนๆได้อล่ะเด้อ
ครับพอครับขอบคุณโอกาสหลายๆครับผม
เอากราบสวัสดีพี่น้องขอบคุณพี่น้องเด้อ
แล้วอันเพิ่นถามว่าพระเอกตั้มต้องรักมากนี่
ขอบคุณหลายๆครับ
ได้ขึ้นวงประถมบันเทิงศิลป์เนี่ยน้ำบอเวลาออเดอร์โชว์เฮาหนงานวางๆโอ้วางๆผัด
โอ้สำเนียงเพิ่นคือแม่นแต่ว่า
เอาธรรมดาละพอดาบสอบอกว่าให้หัดพูดไทย เราจะเล่นแบบสตริงแบบสากลเราต้องพูดไทยเราจะโกอินเตอร์
ตั้มต้องรักเพิ่นก็ว่าอยู่ให้ผมหัดย่างก่อนจะเฝ้าผมก้าวไปพอก็เลยว่ามาอยู่น้ำพอนี่ก็ซอยพอน้ำกันต่อไปก็จังค่อยก้าวไปกันมันใจแล้วจังซี่นะก็เลยแฟนๆเพิ่นสิเข้าใจแล้วล่ะดีเอาขอบคุณพี่น้องบัดนี้สุดท้าย
ครับผมขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อ เว้าปากต่อปากเด้อบดีเด้อ อ่ะ มวนบ่มวนก็ให้ติชมให้เพิ่นนะครับผมมื้อนี้อาจสิมาบ่ทันได้หลายครับอีกมื้อต่อไป มื้อนี้บ่ได้ซ้ำนี้นี่นะครับพี่น้องอีก พัฒนาไปอีกใหญ่ครับก็ได้อีกสิบ่ซ้ำว่าออเดอร์โชว์ซ้ำเด้ อลังการออเดอร์โชว์แบบนี้ผมว่า
เอาจังซี่ไอ้ เอาจังซี่ ฝากเสียงนี้ที่คิดถึงแน่ ล่ำขอนแก่นให้พี่ให้น้องฟังจักก่อนนะเปียง
โอ้ยกเสียล่ำอยู่ไหมเนาะเขาล่ำเรื่องกเสียล่ำอยู่แหม
เอาอาจารย์ฟังครับขอแคนให้พี่ตั้มต้องรักหน่อยขอนแก่น ฝากตอนพี่น้องจักก่อนไม่ไอ้
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay.